จังหวะก้าวคสช.รัฐบาล บิ๊กตู่งัดมาตรา สี่สิบสี่ แทนอัยการศึก สัญญาณที่พร่าเลือน มติชนออนไลน์ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี่เป็นบทวิเคราะห์ของมติชน จัดทำและเผยแพร่โดยทีมงาน Ebook Can Talk เสียงอ่านโดยภัทร ภีรภาท ปัญหาของประเทศไทยยังวนเวียนอยู่ในเรื่องการเมืองเศรษฐกิจและต่างประเทศ สัปดาห์ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวใหญ่อีกครั้งทางการเมืองเมื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ทูลเกล้าทูลกระหม่อมยกเลิกประกาศกฎอัยการศึก กฎอัยการศึกนี้ได้ประกาศใช้โดยผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่การยกเลิกต้องมีพระบรมราชโองการ เมื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าประกาศยกเลิกการใช้กฎอัยการศึกแล้ว สถานการณ์ประเทศที่เคยถูกกดดันน่าจะดีขึ้น ทั้งนี้นับแต่มีการประกาศกฎอัยการศึกแล้วบานปลายกลายเป็นการยึดอำนาจ ประเทศทั่วโลกได้ออกคำเตือนและมีมาตรการนานาประการต่อไทยเข้าทำนองกดดันไทย ทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งสหภาพยุโรปทั้งออสเตรเลียญี่ปุ่นต่างกดดันให้ไทยกลับคืนสู่การเลือกตั้ง กลับสู่หนทางประชาธิปไตยอีกครั้ง โลกเริ่มจากแถลงการไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจและอาศัยจังหวะต่างๆท่วงถามประชาธิปไตยในไทยอยู่เสมอ กระทั่งผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกามาปาฐกถาในไทยก็เรียกร้องเรื่องนี้ ยกเลิกกฎอัยการศึกเร่งกลับสู่ประชาธิปไตย ขณะที่บริษัทประกันไม่กล้ารับประกันนักท่องเที่ยวเกรด เอ ทำให้เศรษฐีฝรั่งไม่กล้ามาเยือนไทย ต่อมาประเทศในโลกประชาธิปไตยเริ่มมีเงื่อนปมปัญหาอื่นๆมา กวนใจทางการขึ้นบัญชีเรื่องค้ามนุษย์และเรื่องอื่นที่จะนำไปสู่คำตอบว่าไม่สนับสนุนการค้าไทย แม้จะมีความสนใจมาลงทุนในโปรเจกต์ขนาดใหญ่แต่อะไรที่เป็นเงินเข้าประเทศไทยมักจะเกิดอุปสรรคเสมอ ล่าสุดเกิดปรากฏการณ์ที่ญี่ปุ่นตั้งข้อสงสัยต่อมาตรฐานการบริหารการบินของไทยซึ่งนำไปสู่การแบนไม่ให้ไทยบินเหมาลำเข้าประเทศ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจโดยเฉพาะการท่องเที่ยวมหาศาล แรงกดดันจากประเทศยักษ์ใหญ่ในโลกผนวกกับเศรษฐกิจโลกที่ซึมเศร้า ได้เพิ่มภาระการแก้ปัญหาแก่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชามาโดยตลอด กระทั่งมีแนวคิดว่าไทยควรจะยกเลิกการประกาศใช้กฎอัยการศึกได้แล้ว การยกเลิกกฎอัยการศึกจะเป็นสัญญาณบอกโลกว่าหนึ่งยอมฟังเสียงจากนานาชาติ สอง สถานการณ์ภายในไทยผ่อนคลาย จึงไม่ต้องใช้กฎหมายพิเศษ สาม โอกาสจะกลับสู่ประชาธิปไตยอีกครั้งมีสูง แต่เมื่อพลเอกประยุทธ์ประกาศคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สิบสี่ ข้อทำให้ข้อดีของการยกเลิกกฎอัยการศึกไร้ประโยชน์ เพราะคำสั่งใหม่ สิบสี่ ข้อยังคงย้ำว่าทหารเป็นผู้คุมสถานการณ์ มีอำนาจในกระบวนการยุติธรรมและยังคงใช้ศาลทหารพิจารณาคดี คำสั่งดังกล่าวยังขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์ในฐานะผู้สั่งการ ยังห้ามการชุมนุมทางการเมืองและยังมีข้อความอื่นๆที่มีแตกต่างจากกฎอัยการศึกนัก แม้พลเอกประยุทธ์จะย้ำว่าจะใช้อำนาจไปในทางสร้างสรรค์แต่ดูเหมือนว่า ยู เอ็น และสหภาพยุโรปไม่คิดเช่นนั้น การยกเลิกกฎอัยการศึกแทนที่จะส่งผลดีกลายเป็นการเรียกแขกเข้ามารุมสกรัม นายซาอิด ราอัดอัลฮุเซนข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติบอกว่ากฎหมายดังกล่าวเป็นกฎหมายที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดยิ่งกว่ากฎอัยการศึก เครื่องหมายวงเล็บ ปกติแล้วผมจะยินดีกับการยกเลิกกฎอัยการศึกแต่ผมตกใจกับการตัดสินใจแทนที่กฎอัยการศึกด้วยบางสิ่งบางอย่างที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดยิ่งกว่า เครื่องหมายคำพูดปิด ขณะที่นางเฟเดริกาโมเกรินีจาก อี ยู กล่าวในแถลงการณ์ว่า อี ยู ภายหลัง ไทยยกเลิกการใช้กฎอัยการศึกและประกาศใช้คำสั่งคสชที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่าขอเรียกร้องให้ยกเลิกกฎอัยการศึกและรื้อฟื้นกระบวนการประชาธิปไตยในประเทศไทย การยกเลิกกฎอัยการศึกและการนำคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สามทับสองห้าห้าแปด มาใช้ไม่ได้ทำให้ไทยเข้าใกล้ความเป็นรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยและน่าเชื่อถือ นายริชาร์ด เบนเนตต์ผู้อำนวยการภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก Amnesty International กล่าวว่าการยกเลิกกฎอัยการศึกควรเป็นเรื่องน่ายินดีแต่กลับเป็นการกระทำเพื่อมอบอำนาจให้ตนเองและเจ้าหน้าที่ทหารอย่างกว้างขวางเพื่อละเมิดสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความเห็น การสมาคมและการชุมนุมอย่างสงบอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นว่าการประกาศยกเลิกกฎอัยการศึกและประกาศใช้คำสั่งคสชฉบับดังกล่าวจำนวน สิบสี่ ข้อไม่ได้ทำให้โลกมองไทยดีขึ้น นอกจากนี้ยังอาจทำให้ต่างชาติมองว่าไทยยังอยู่ห่างไกลจากการกลับคืนสู่ประชาธิปไตยก็เป็นได้ เรื่องเช่นนี้พลเอกประยุทธ์อาจเห็นว่าคำสั่งดังกล่าวแม้จะประกาศแต่ถ้าไม่ใช้ก็ไม่มีผลอะไรกับใคร แต่สำหรับสังคมโลกแล้วกลับมองอย่างระแวงว่าคำสั่งที่เปิดโอกาสให้ได้ใช้อำนาจดังกล่าวนั้นไม่ควรมี วันนี้แม้กฎอัยการศึกจะยกเลิกการใช้ไปแล้วแต่เนื้อหาในคำสั่งหัวหน้าคสชที่ สามทับสองห้าห้าแปด ก็มีความแรงไม่ด้อยกว่ากฎอัยการศึก เท่ากับว่าปัญหาเรื่องการใช้อำนาจทหารคุมพลเรือนยังไม่หมดไป ปัญหาเศรษฐกิจการเมืองและการต่างประเทศยังคงเป็นปัญหาเดิมๆเช่นเดียวกับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้แม้จะมีรูปแบบการจัดการคือมีรัฐธรรมนูญมีเลือกตั้งมีสสมีสวและองค์ประกอบอื่นเหมือนกับประชาธิปไตย แต่เมื่อประกาศใช้แล้วรัฐธรรมนูญที่ปรากฏจะเป็นประชาธิปไตยในความหมายเดียวกับนานาชาติหรือไม่ยังคงเป็นปัญหา ทั้งนี้เพราะแม้พลเอกประยุทธ์จะแก้ปัญหานานาชาติกดดันด้วยการใช้กฎหมายอื่นแทนกฎอัยการศึก แต่เมื่อปรากฏว่าเนื้อหาของกฎหมายที่ใช้แทนมีสาระไม่ต่างจากกฎอัยการศึกการแก้ปัญหาก็ไม่เป็นผล ต้องการส่งสัญญาณทางบวกผลกลับเป็นลบ เช่นเดียวกับรัฐธรรมนูญที่จะเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงประชาธิปไตย หากเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นไม่ใช่ประชาธิปไตยในวิถีของโลกแต่เป็นประชาธิปไตยที่เรียกว่าแบบไทยๆการแก้ปัญหาโลกกดดันและเพราะไทยไม่เป็นประชาธิปไตยก็อาจไม่สำเร็จ เป็นสภาพทางการเมืองที่น่าอึดอัดและสร้างปมปัญหาใหม่ให้ต้องแก้กันต่อ